สนับสนุนโดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
โอ้ก็มีคนถามมาว่า เป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะคะ พี่ดำรงเป็นพี่ชายที่น่ารักมาก ๆ เราเคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่อยู่บริษัทชัวร์ออดิโอนะคะ
ยี่สิบปี
เป็นยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไปไหนไปงานไปเจอเจอกัน แล้วก็ถ่ายรูปคู่กันจนเอ่อแฟนเพลงเขาคิดว่า อุ๊ย
ใช่
เป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ
คิดว่าเป็นแฟนกันจริง ๆด้วย
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ก็เป็นพี่น้องที่รักกันมาก ๆเลยนะคะ
อา
ไปไหนมาไหนก็เอ่อเรื่องงงเรื่องงานพี่เขาก็จะหาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ
อ่า
อันนี้พี่ชายพี่ชายค่ะพี่ชายค่ะ <chuckles>
นอกจากจิ้นแบบไปเจอตามงานแล้วยังมีทำเสื้อจิ้นอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อามีทำเสื้อคู่กันด้วย แล้วก็ร้องเพลงคู่กันด้วยนะคะ
อา
เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนเพลงในเอ่อช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ครับใครอยากได้ก็สั่งได้ทาง
นะคะ
Facebook นะครับ <chuckles>
ค่ะ
แฟนคลับแต่ละคนว่ายังไงบ้างหลังหลังจากที่แบบเรามีข่าวแบบนี้ออกมาแฟนคลับเขาว่ายังไง
ก็จริง ๆ หลายคนก็เชื่อ แล้วก็บางคนก็ไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าเห็นไปงานด้วยกันบ่อย บางทีแบบ เฮ้ย ไปงานแล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน
มีมีบางคนหมั่นไส้ก็มีนะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles> ใช่ค่ะ
คือเอ๊ะ อิจฉาประมาณเนี้ย
อืม
เออ
ครับ
มี มีแฟนเพลง แฟนคลับพี่ดำรงมีหึงหวงด้วยนะคะโอ้โฮ
เออ
ไม่รู้ว่าจะโดนฆาตกรรมหรือเปล่านะคะ
เออ
<chuckles> เพราะว่าแฟน
ก็ทำให้กระแสเรตติ้งของเรามันตกลงไหม
ไม่ค่ะ ก็ปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ก็แซว ๆ กันเล่นตาม เอ่อ ตาม ตามเฟซบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะบอกแฟนเพลงว่า จริง ๆ แล้วพี่ดำรงเป็นพี่ชายที่น่ารักนะคะ ไม่ใช่แฟนค่ะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะคะ <chuckles>
ถ้าถ้าแฟน
สิ
แฟน แฟนเพลงซึ่งติดตามเรามาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เนี่ย เขาจะรู้ว่า
อ่า
อ๋อ ไม่ใช่แฟนกันแน่นอน แต่ว่าคนที่เพิ่งมาติดตามหลัง ๆ เนี่ยเขา
อ่า
อืม
ก็คงจะเข้าใจว่าเป็นแฟนกันจริง ๆ อะ
อ่า
ค่ะบางคนเขาก็จะเม้นต์ใน
นะ
เอ่อ ในเฟซบ้างว่า อุ๊ย ถ้าเป็นพี่ดำรงกับอัมพรเนี่ย
อุ๊ย
เอ่อ คู่กันเนี่ยมันเหมาะสม แต่ถ้าอัมพรคู่กับคนอื่นเนี่ยมันไม่ ใช่ อะไรประมาณนี้
<chuckles> มีบางคนบอกว่า "แหม สม เหมาะสมกันเหลือเกิน อยากให้เป็นแฟนกันจริง ๆ อีก" อา
ค่ะ
เออ
อย่างงั้นอีก
เออใช่ๆ <chuckles>
เออแล้วยังไงยังไงยังไง <laughs> ซีเรียสไหมคะมีคนแบบว่าจับคู่ให้เราอะไรเงี้ยเราซีเรียสไหม
<laughs>
ถามว่าซีเรียสไหม
เอ่อ
ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าจริง
ไม่ซีเรียสหรอกครับ ครับ
ๆ แล้วมันไม่ใช่นะคะค่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไรค่ะ <chuckles> แค่พี่ชายกับน้องสาวนะคะ
ไม่มี
ค่ะ